ขอต้อนรับสู่การเดินทางเพื่อค้นหาและเปิดประสบการณ์กับ The Spirit of Thailand ซีซั่นสองกันครับ และในซีซั่นนี้เราเชื่อว่า ดีไซน์ การรังสรรค์และความประณีตของร้านอาหารในประเทศไทย ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกนั้น มีอยู่มากมาย งดงามตระการตา น่าลิ้มลอง ถ้าคุณพร้อมแล้ว ออกเดินทางไปพร้อมกับเราเลยครับ วันนี้ The Spirit of Thailand ขอนำคุณผู้ชมพบกับความภาคภูมิใจของสถานที่สุดพิเศษ กับการได้ดื่มด่ำรสชาติของเครื่องดื่มพร้อมเมนู จากห้องอาหารสไตล์ International Grills บนชั้น สิบสอง ของโรงแรมหรูในตระกูลเซนต์รีจิส ความหรูหราและการให้บริการอันเป็นเอกลักษณ์จากมหานครนิวยอร์ก ตำนานกว่าทศวรรษของตระกูลแอสเตอร์ กับผลงานอันยิ่งใหญ่วิจิตรตระการตา สู่ใจกลางมหานครกรุงเทพที่ตั้งตระหง่านอยู่บนถนนราชดำริแห่งนี้ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่เหนือระดับไปพร้อมๆกัน ณ ที่แห่งนี้ The Saint Regis Bangkok ครับ คุณจิตราวดี ตั้งตระกูล ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดประจำโรงแรมเซนต์รีจิสแบงคอกได้นำ The Spirit of Thailand และคุณผู้ชมเปิดประสบการณ์แรกกับ The Saint Regis Bar บาร์ในแบบฉบับ Saint Regis New York ที่นำเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมการบริการในแบบไทย มาผสมผสานกันได้อย่างลงตัว พร้อมกับทัศนียภาพที่งดงามของราชกรีฑาสโมสร ใจกลางกรุงเทพมหานคร ด้วยการดื่มด่ำรสชาติค็อกเทลที่รังสรรค์ขึ้นโดยคุณทัดดาว นิสัยดี mixologist ที่นำประสบการณ์นับสิบปี ถ่ายทอดลงไปยังเครื่องดื่ม จนกลายเป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวของเซนต์รีจิสบาร์แห่งนี้ครับ
คุณเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสั
บ
โอ้โ
ดีค่
สวัสดีคร
หไม่เจอกัน
ะ
ับ
นานสบายดีไหมครับ
สบายดีมากค่ะ
นี
สบายดี่มาก
คุณแม็กครับ นี่คุณเจี๊ยบแห่งเซนต์รีจิสครับคุณเจี๊ยบนะเออผม
โอ้ยยินดีที่รู้จักนะคะยินดีต้อนรับสู่โรงแรม
ผมโม้ไว้เยอะเลยว่าเซนต์รีจิสแห่งนี้เป็นที่ที่แบบว่าทั้งโรงแรมสวยเครื่องดื่มดีเอองั้นช่วยเล่าให้ฟังอีกนิดนะครับว่าความเป็นมาของเซนต์รีจิสแบงคอกนี่เป็นยังไงครับ
ค่ะ เอาแน่นอน ค่ะ จริงๆเซนต์รีจิสเราเนี่ยมีประวัติยาวนานมาก คือเรามีสาขาแรกที่เซนต์รีจิสนิวยอร์กก็เมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ค่ะ ก็ร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
อืม
คือที่โรงแรมนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์แบบนิวยอร์กสไตล์มากๆ คือเป็นเน้นความหรูหราเรียบง่าย แล้วก็พิธีการปฏิบัตินะคะก็จะมีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นที่พักเป็น butler ที่ดูแลในห้องพัก เรื่องของ champagne sabering ในการเสิร์ฟเครื่องดื่ม
ครับ
หรือว่าจะเป็นตัวค็อกเทล signature ที่ทำมาจาก Bloody Mary ซึ่งตัวนี้ก็โด่งดังมากนอกจากนี้ก็ยังมี
อืม
Afternoon Tea ค่ะ ซึ่งก็ Talk of the Town มากก็จะเสิร์ฟที่ The Drawing Room
ครับ
ค่ะ
คุณแม็กครับนะครับว่าทั้งหมดนี้คุณแม็กจะเลือกที่ไหนครับ
ครับ ครับ ผมได้ยินคำว่า Signature Drink ที่มีประวัติมายาวนาน
ครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะอยากจะได้ได้เสพสิ่งนิดนึงที่เซนต์จิสบาร์ใช่ไหมครับ
ใช
เซนต์รีจิส่บาร์
อ่า
เซนต์สปาก็จะมีสยามแมรี่ค่ะ
อืม ครับ
อายุของมันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้านับไปตั้งแต่ที่เซนต์รีจิสนิวยอร์กเนี่ย น่าจะ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า ปีแล้วค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย Bloody Mary ดังมาก เป็นสูตรที่เป็นเป็นยุคที่
ครับ
popular มาก เพราะฉะนั้น
อืม
เซนต์รีจิสเนี่ยไม่ว่าจะเปิดที่ไหนทั่วโลกเนี่ยก็จะต้องมี signature ตัวนี้เข้าไป แต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนสูตร อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเป็นคอนเซปต์แบบใส่ สูตรพวกต้นตำรับสมุนไพรของพื้นบ้านเขา อย่างของเราเราก็จะใช้พวกสมุนไพรไทย มีพริก มีอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแบบว่าหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อทางด้านนี้ใช่ไหมครับ
มาเลย
ค่ะ เชิญค่ะ
อ่า
ค่ะ นี่ค่ะ มาถึงแล้ว ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบว่ามุมที่ดีที่ดีที่สุดของโรงแรมเลยค่ะ มีบาร์นั่งจิบค็อกเทลชมวิว
ที่ ชอบที่สุดเลยก็คือบาร์อยู่ตรงนี้แล้วตรงหน้าเนี่ย่คือยาวเลยนะ
sport club ใช
เป็นคือวิวพาโนรามาของกรุงเทพเลย
อืม ค่ะ
ครับ
เอออันนี้คือเป็นจุดเด่นใช่ไหมครับคุณเจี๊ยบ
อืม
มากค่ะ แล้วก็ดูเนี่ยค่ะ
อืม
sunset ทุกวันก็จะมีแชมเปญ sabering เปิดขวดจิบแชมเปญดูพระอาทิตย์ตก
ครับ
หรือจะชิมค็อกเทลเป็น
อืม
signature ของเซนต์รีจิส
อือฮึ
ครับ
ก็ได้
แล้วอย่างการตกแต่งนี่ถือว่าเป็นสไตล์นิวยอร์กดั้งเดิมของเซนต์รีจิสหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นสไตล์นิวยอร์กดั้งเดิม แล้วก็เน้นความเป็นคลาสสิก แต่ว่าก็จะเพิ่มความทันสมัยของเอ่อในเรื่องของเพลงไฟ
ครับ
lighting อะไรเงี้ยค่ะ
ครับขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆเลยนะครับค
อืมเจี๊ยบครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
รับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลงานการผสมผสานและรังสรรค์ศิลปะที่ดื่มด่ำได้อย่างแท้จริง จากเครื่องดื่มระดับ world class หนึ่งเดียวของประเทศไทย รอให้คุณผู้ชมได้สัมผัสช่วงหน้าครับ